อำเภอไกลๆผมไม่มารอบเช้าเพราะกลับบ้าน ของไม่ใช่ของไม่ นี่มาแค่10%ก็พอแล้ว
ลุงพ่อ
ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติสละเวลามาเป็นประธานในพิธีเปิดงานในวันนี้ขับเคลื่อนการรู้หนังสือ ภายใต้ภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากกระทรวงศึกษาสามารถพัฒนาตนเองได้เต็มศักยภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการส่งเสริมการอ่าน ปลูกฝังนิสัยใฝ่รู้ใฝ่เรียน
ตักบุญตักบาตรไปทั่วพระ
ท่านผู้บริหารครูบุคลากรกศน และผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานเปิดงาน วันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือ คนที่เจ็บป่วยด้อยโอกาสมากในโลกนี้ เพราะนั้นเขาก็บอกเอาละ ต่อไปนี้เราต้องทำการรณรงค์ให้ทุกชาติทุกภาษาทุกประเทศในโลกเนี่ย รณรงค์ให้คนทั้งตนเองรู้หนังสือให้ได้ที่เกิดขึ้นในเมืองไทยขณะนี้ถือว่า เกินครึ่งที่เกิดขึ้นจากผลงานของกศน ไปเพาะบ่มให้มีเกิดการเรียนรู้อาชีพมากยิ่งขึ้น
ความเคารพนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการ